สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ A Black Magic Thailand ก็จะพาท่านผู้ชม มาชมบ้านเมืองของทางเขมรนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองปอยเปตนะครับ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆของเมืองปอยเปต ที่ เราได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ตอนนี้โควิดที่เขมรติดหนักมากเลยนะครับ ตายวันละ สามสี่ คน ติดเชื้อวันละ ห้าร้อย คน สองร้อย คนนะฮะ แล้วแต่ บางวันนะครับ อันนี้คือตรง ถนนชุมชนนะฮะ นะฮะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยบรรยากาศรอบๆของเมืองปอยเปตนะครับ ความสงบเงียบก็เหมือนในประเทศไทยนะฮะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีการล็อกดาวน์อยู่นะครับ ก็ผู้คนก็ปิดบ้านปิดเมืองห้ามออกนอกสถานที่ นะครับ เชื้อโควิดที่ปอยเปตนะครับ ประเทศ ชนชาติของอินโดนะครับ ที่มาทำงานออนไลน์เนี่ยนะฮะ คนอินโดก็นำมาเผยแพร่นะครับ นำมาแพร่เลยนะครับ ติดหนึ่งคนมาเป็น ยี่สิบ คน ยี่สิบ คนมาเป็นร้อยคนนะฮะ มาเป็น สองร้อย สามร้อย คน นะฮะ ตอนนี้ก็ติดเป็นพันแล้วนะครับ ทั่วเมืองนะฮะ ที่ปอยเปตก็มีการป้องกันนะฮะ ล็อกดาวน์หรือ เอ่อป้องกันนะฮะ วันนี้ก็ฉีดวัคซีนนะครับ ตอนนี้ประเทศเขมรได้ฉีดวัคซีนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ที่ติดหนักก็มีที่พนมเปญนะครับ แล้วก็บันเตียเมียนเจย ปอยเปตเสียมเรียบนะครับ ตามหัวเมืองสำคัญสำคัญนะฮะ มีมาตรการป้องกันนะฮะ นี่คือบรรยากาศรอบๆสมัยก่อนคนคึกคักมากเลยนะฮะ ที่นี่นะฮะ ตลาดถนนคนเดินแล้วจะมีแต่คนจีน ทั้งนั้นเลยนะครับ ที่นี่นะครับ บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ คนเขมรก็มีการโปรเทคตัวเองนะครับ โดยใส่แมสนะครับ หน้ากากป้องกันเลยนะครับ นะครับ มีเชื้อโรคกันเยอะแยะนะครับ นะฮะ ก็ต้องมีการกักตัว สิบสี่ วันเหมือนเมืองไทยนะครับ ร้านค้าขายก็ปิดบ้างเป็นบางครั้งนะฮะ อันนี้ตรงตลาดเลยนะครับ ตลาดสาเกียนะฮะ สาเกนะฮะ นะฮะ สาว่าตลาดนะฮะ แก้แปลว่าชื่อของตลาดนะครับ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะครับ ร้านค้าที่คนเขมรสมัยก่อนที่ผมมาทานข้าวเนี่ย จะเต็มไปด้วยผู้คนเยอะแยะมากมายนะฮะ ที่เข้ามานะครับ มารับประทานอาหารข้างทางกัน แบบบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับ ที่นี่อาหารก็อาหารเขมรบ้านๆ มีปลาเผากุ้งเผานะฮะ มีหอยแครงลวกก็เหมือนเมืองไทยนะฮะ อาหารทะเลส่วนมากก็สั่งตรงมาจากชลบุรีระยองนะครับ นะครับ ก็มาที่เขมรนะครับ คนเขมรชอบกินกุ้งเผา นี่คือบรรยากาศรอบๆเมืองนะครับ ก็เงียบสงบเหมือนกันนะครับ ไฟแสงสีก็ยังเปิดเหมือนเดิมเลยนะครับ นะฮะ อันนี้รอบๆนะครับ บรรยากาศ นะครับ ผม A Black Magic Thailand ก็ยินดีการนำเสนอของเรานะฮะ ชมบรรยากาศตอนยุคโควิดที่ จังหวัดบันเตยเมืองเจยฮะอำเภอปอยเปตนะครับ ที่อยู่ติดชายแดนบ้านเรานะครับครับผม ให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยบรรยากาศรอบๆนะครับ การล็อกดาวน์ก็เพิ่งเปิดล็อกดาวน์มาวันนี้นะครับ เป็นวันแรกนะครับ หลังจากล็อกดาวน์ไป เจ็ด วันนะครับของเขมร นะฮะเชื้อก็ลดน้อยลงนะครับ หวังว่าประเทศไทยก็จะ สงบนะครับ ก็ทั้งสองประเทศนั้นก็เป็นพี่น้องกันนะครับ ไปมาหาสู่กันและ ต้องการเปิดประเทศให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อการท่องเที่ยวนะครับ ประเทศเขมรอยู่ได้การท่องเที่ยวอันดับหนึ่งก็เหมือนเมืองไทยแล้วครับ นะฮะอันนี้คือบรรยากาศรอบๆเลยนะครับ ที่ผมนั่งรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปนะครับนะครับอันนี้ก็มีขายผลไม้ทุเรียนทุเรียนส่วนมากก็มาจากเมืองไทยนะฮะ ดูบรรยากาศรอบๆนะฮะอันนี้เมืองหลังจากโควิดนะครับ ก็มีการเปิดเมืองแล้วนะครับ นะฮะวัคซีนส่วนใหญ่ก็ จะมาจากเมืองจีนนะครับ ก็เขมรได้รับสัมปทาน นะครับ ได้รับฟรีจากเมืองจีนบริจาคมาแล้วก็มาฉีดนะฮะเป็นบางส่วนก็ซื้อมาก็มีนะครับ นะครับเขมรฉีดไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดแล้วนะครับ ทุกคนได้ฉีดหมดครับ ฉีดฟรีครับ ที่นี่ฉีดฟรีครับท่านผู้ชม นะครับ A Black Magic Thailand ก็ยินดีการนำเสนอของเรานะฮะอันนี้ให้ดูรอบๆบ้านเมืองของเขานะฮะ นะมีการป้องกันใส่หน้ากาก เหมือนเมืองไทยเลยนะครับท่านผู้ชม นะฮะนี่คือบรรยากาศรอบๆเมืองของเมืองปอยเปตนะฮะให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน นะครับ อันนี้คือคลิปสั้นๆนะฮะที่ผมนำเสนอนะฮะ โดยการ guideline นะฮะ recommend ต่างๆ สถานที่ ของเขมรนะฮะ A Black Magic Thailand ก็มีความยินใจมากเลยนะฮะสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ได้เข้ามาชมนะครับ นะฮะอันนี้คือบรรยากาศ ของเมืองเขมร เปิดเคอร์ฟิวแล้วนะฮะเปิดล็อกดาวน์นะฮะก็ผู้คนก็ออกมาหลากหลายนะฮะไม่กลัวโควิดนะครับ เป็นบางที่นะฮะระบาดก็เหมือนเมืองไทยนะครับในการป้องกันตัวใส่หน้ากากนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูเลย นะครับบรรยากาศรอบเมืองของเขา สมัยก่อนเงียบมากเลยนะฮะปอยเปตนะฮะ ปอยเปตก็จะเป็นเมือง border นะฮะเมือง ชายแดนก็จะมี ความโดดเด่นเรื่องคาสิโนนะฮะคนไทยก็จะไปเช้ากลับเย็นก็ได้นะครับนั่งรถมาจากกรุงเทพนะครับหรือจะมาเที่ยวเสียมเรียบก็ผ่านเส้นนี้ได้นะฮะจะมีอยู่สองชายแดนนะฮะที่โอซาเมดก็เข้าไปที่เสียมเรียบได้นะครับ นะครับโดยผ่านทางชายแดนช่องตอมจอมนะครับอันนี้ชายแดนของเราจะลงเกลือนะฮะปอยเปตนะฮะสระแก้วนะครับอรัญญประเทศนะครับ นะฮะอันนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูพื้นที่ หลังจากโควิดก็เบาบางลงนะครับ นะครับ เขมรก็รอเปิดประเทศอย่างเดียวนะครับแต่ของไทยยังระบาดหนักเลยคล้ายๆกันนะฮะแต่เขาเริ่มฉีดวัคซีนให้ประชาชนแล้วนะครับฉีดฟรีนะครับและมีรับบริจาคสิ่งของนะครับ ที่ปอยเปตเนี่ย เริ่มต้นจากชาวอินโดนะครับมาทำงานออนไลน์แล้วมาแพร่กระจายตอนนี้เขาก็เบาบางลงนะครับ เป็นพื้นที่หย่อมๆที่มีการระบาดนะครับให้ท่านผู้ชมดู นะครับรอบเมืองของเมืองปอยเปตยามค่ำคืนนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะผู้คนก็ออกมาจับจ่ายซื้อของ นะครับมารับประทานอาหารเย็นก็เหมือนเดิมนะครับบรรยากาศเหมือนเดิมแต่คนลดน้อยลงนะฮะไม่ค่อยกล้าออก นะครับมีบางส่วนก็ยังเปิดร้านขายของกันอยู่ที่นี่นั่งกินข้าวได้นะครับ ซื้อกลับบ้านได้นะครับแต่ว่าต้องป้องกันตัวด้วยการสวมหน้ากากครับเว้นระยะห่าง นะครับท่านผู้ชม A Black Magic Thailand ก็ยินดีการนำเสนอของเรานะครับ ผมจะเน้นสโคปไปที่ประเทศกัมพูชานะครับเสนอเรื่อง เวทมนต์ดำและไสยศาสตร์ Black Magic นะหมอเขมรที่เก่งๆนะครับ นะฮะท่านผู้ชมได้ดูรอบๆแล้วก็คงชอบกดไลค์นะครับรักกด love ฮะไม่ชอบไม่เป็นไรครับเรามีความจริงใจนะครับช่องของเรานำเสนออาจารย์ที่มีตัวตนที่ประเทศกัมพูชาหรืออาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะครับของวันนี้นะฮะ ด้วยความจริงใจนะครับนะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนที่ต้องการเป็น เอฟ ซี เราก็กดติดตามนะฮะกดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับ นะฮะที่ได้เข้ามานะครับด้วยความจริงใจครับจากช่อง A Black Magic Thailand นะครับ ขอบคุณมากครับท่านผู้ชมที่ได้เข้ามาชอบกดไลค์และกดเลิฟครับขอบคุณมากครับไม่ชอบไม่เป็นไรครับกดกดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชม